สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map สร้างบ้านกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเชิงสร้างบ้านนะ เราจะมาในแนวที่แบบว่าสร้างบ้านผสมเรือนะ ก็คือจะสร้างเรือไว้สำหรับเอาชีวิตรอดแล้วก็อาศัยอยู่ในเรือกันเนาะ
อาจี ไม่เป็นไร
เดี๋
เดี๋ยว เรือยังไม่ทันเสร็จเลยโอ้โอ้เรือ
ยว ยังไม่ทันได้สร้างเลย
ตุย
<laughs> น้ำท่วมซะแล้วสงสัยวันนี้จะมีสึนามิมาด้วยเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยอ้าวโอ้ ยังไม่ทันต่อเรือเลยน้ำท่วมแล้ว
เอาเป็นเรืออะไรดีพี่เคนเรือยอชต์ size mini ดีปะ
เอาเรือใบเอาเรือใบ
เอาเรือใบเหรอ
เอาเรือพายก็ได้นะ
<laughs> เอ้ยเรือพายมันดูเหมือนแพไปปะงั้นก็สร้างแพเลยปะล่ะตอนนี้ก็ได้โครงสร้างมาเกือบครึ่งแล้วแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของตัวเรือเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะสั้นๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราต้องการให้ด้านหน้ามันแหลมๆ
แล้วก็ดันหน้า ดันหน้ามาดันหน้ามา มากันเต็มเลย
<laughs> ด้านหน้ามาอะไรตัวอะไรมา
ฟ็อกซี่มาสิ
ฮะฟ็อกซี่มาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหมาอย่างเยอะเลยโอ้โหไม่เป็นอันสร้าง
โอ้ยจะเป็นอันได้สร้างไหมเนี่ย
โอ้ไม่
<laughs> ไม่ต้องได้สร้างบ้านกันหรอกวันเนี้ย
ตุย
มาบ่อยเหลือเกินอันนี้ก็เกือบแล้วแหละอันนี้จะเป็นท้ายเรือเนาะท้ายเรือก็จะทู่ๆนิดนึงนะส่วนหน้าเรือมันก็จะแหลมๆอะเนาะเราเลือกเป็นโทนสีขาวนะนี่ตรงนี้เราวางแบบเป็นแผ่นหนาๆไว้ก่อนนะหนาไว้ก่อนก็จะดีนะแต่ว่าเราจะไม่อยู่ชั้นล่างสุดนะเราจะขึ้นไปอยู่ชั้นบนนะแต่ว่าจะให้พี่เคนเนี่ยเขาไปอยู่บนเสากระโดงเรือนะ
อาจี
<laughs>
เขาอยู่ที่ดีๆก็ได้นะ
อันเนี้ยดีแล้วเสากระโดงเรือเนี่ยเหมาะสำหรับพี่เคนเลย
ดีตรงไหนเนี่ย
ชิก้ามาอีกแล้ว
โอ้โหไม่เป็นอันสร้างเลย
เพิ่งเสร็จไปครึ่งลำเองอะ
มาเร็วอ้อมมีแต่โครงงานงอกแล้ว
เขาก็เสร็จไปแค่ครึ่งลำเองนะเนี่ยบ๊อบมาอีกแล้ว
มากันใหญ่เลยดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ได้เอาชีวิตรอดเลยตอนนี้จะเอาชีวิตไม่รอดนะเนี่ย
มาบ่อยเหมือนกดใครมา
<laughs> โอ้ยโอ้ยเตียวเตียวโอ้ยเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ถ้าจะมาบ่อยขนาดนี้นะมานั่งรอดีไหมแล้วก็ขอบข้างบนของเรือของเรานะคะก็จะเป็นขอบสีแดงแล้วกันเนาะ
เฮ้ยอ้อมพี่เคมีไอเดียดีๆล่ะ
มีอะไรอีกอะ
เดี๋ยวพอสร้างเสร็จนะเราก็ถอนสมอเรือแล้วก็พุ่งไปเลย
ว่ามา ยังจะมีสมอเรืออีกเหรอมันจะใส่พอไหมเนี่ยดูกรอบสิกรอบพื้นที่เขาให้อยู่แค่นี้เองเนี่ยเมื่อได้มาครึ่งลำมันก็โอเคนะ
ว้าเริ่มเป็นเรือแล้ว
ด้านหลังเรือมันก็จะทู่ๆนิดนึง <laughs> แบบว่าคล้ายๆกับเรือสปีดโบ๊ทปะเนี่ย
ที่หมดนะที่หมด
เฮ้ย ลาวามา
เอาเฮ้ยงานงอกแล้วขึ้นสูงๆแล้ว
เอ้ยภัยพิบัติลาวามาพี่เคน
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยรอดไหมรอดไหมชั้นนี้จะรอดไหม
ไอ้นี่ไม่ใช่แค่เรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะเรือสะเทินลาวาด้วย
เอ้ยมันมาแล้วพี่เคน
โอ้ยไม่น่ารอดนะ เรือจะจมแล้วอ้อมเรือจะจมแล้ว
ลาวามาแล้ว มันสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว
โอ้ไม
เอ้ยพี่เคน่เข้าไปก่อนนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งกันเฮ้ย
เขาขึ้นสูงกันเอ้า
อ้าวรอดพอดีเลย
โอ้ มันสูงไม่มากอะเนาะมันไม่เหมือนพวกสึนามิกับน้ำท่วมอะนะ
โอ้ยคนเราจะทิ้งกันได้ไง
อันนั้นก็ปาไป2ชั้นแล้วแหละจะพวกน้ำเนี่ยก็อันนี้ก็ท้ายเรือตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็พื้นเรือเนี่ยเลือกเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่นะแต่ว่าเราก็อยู่ชั้น2อย่างน้อยเราเดินลงมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นโทนสีชมพูนะโอเคน่าจะได้แล้วแหละเรือลำ size mini เลยเนาะเฮ้ยพี่เคนกล้ามเป็นมัดเลย
อะไรเหรอ โอ้ยแย่แล้วนักกล้ามมาโอ้โหมากันเต็มเลย
แมวเหมียว โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยมันกระโดดมาสูง
ว้า
มันไม่ติดเรือเหรอ อ๋อคือเฮ้ยเขาบอกให้สร้างสูงสูง
โอ้ไม่พี่เคนกลัวกล้ามเหือ
โอเคเดี๋ยวต้องทำบันไดด้วยเนาะแล้วก็ทำหน้าต่างด้วยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วกันนะจะได้เห็นวิวข้างนอกใช่ไหมมันเลือกเป็นสีอะไรดีล่ะ ลองสีเทาดิอันนี้ข้างนอกนะคะจะทำคล้ายๆกับลายของกะลาสีนะคะคือลายห่วงยางอะเนาะเราก็จะลงเส้นสีเทาไว้ก่อนนะรอบๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเราต้องติดกระจกไว้ตรงนี้นะคะเป็นสีใสๆนะอันนี้ก็จะเป็นกระจกใช่ไหม อ่ะใส่เข้าไปละ
เริ่มเหมือนเรือละ
พี่เคน
โอ้ยแย่แล้วพายุไฟพายุไฟ
ไฟไหม้ พายุไฟมาเหรอรีบปิดกระจกก่อนเลย
อุ้ยเกือบไป
ทันเดี๋ยวเอ้ยก็แค่พายุไฟนะ
ดีนะเรือไม่ละลาย
ยังไม่เสร็จเลยบันไดหน้าประตูบ้านแล้วกันเนาะของมันต้องมีนะเดี๋ยวนั้นจะขึ้นลำบากไม่อยากจะกระโดดบ่อยอะเนาะต่อไปก็เอาเป็นสีน้ำนะคะเราทำเป็นน้ำเนาะเพราะว่าเรือเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับน้ำนะคะก็คืออยู่ในน้ำนะเพราะฉะนั้นเราจะทำน้ำแบบเอ่อล้นนิดนึงเนาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะ เฮ้ยแย่แล้วอ้าวเอ้ยน้ำเริ่มมาแล้วเรือเริ่มโคลงเคลงกันเนี่ยมาเหมาเรือแล้ว
ให้น้ำมันซัดเข้าฝั่งแบบนี้เลยนะ
โอ้ยขอถุงหน่อยขอถุงหน่อย
มาแล้วครูบาวดี้มาอีกแล้ว
เอ้า <laughs> ครูเบาที่ว่ายน้ำซะแล้ว
เดี๋ยวเราทำติดเกาะซะหน่อยละ <laughs> ยังวางน้ำไม่เสร็จเลยอ่ะครูบาวดี้มาซะละ
ครูไม่กลัวน้ำเหรอเนี่ย
ครูไม่กลัวน้ำหรอกมันเป็นน้ำปลอม <laughs> ครูบอกว่าไปโรงเรียนได้แล้ววันนี้ต้องมีเรียนวิชาเลขนะ
โอ้ไม่ขอเรียนวิชาคอมได้ไหมครับคุณครู
โอเคตอนนี้เราก็ใส่น้ำมาเรียบร้อยนะคะนี่เหมือนเยลลี่ปะนึกถึงเยลลี่เลยเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำเหมือนเยลลี่มากกว่านะ
ว้าว เนาะสีสวยจุงเบย
<laughs> โอเคเรือเราก็อยู่บนน้ำแล้วนะ
แล้วขึ้นยังไงอ่ะอ๋อขึ้นทางนี้เหรอ
นี่ไง ก็เดินขึ้นบันไดแล้วไงเข้าบ้านเลย
โอ้ดีจุง
แล้วก็ข้างบนตรงนี้เราจะอยู่แถวๆบริเวณโซนตรงนี้กันเนาะถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมถึงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเสากระโดงเรือไว้สำหรับหนีน้ำท่วมนะแต่ว่าท่าทางจะหนีไม่ทันหรอก <laughs> เอ้ยเจ้าโทรมาโทรสติ๊กแมนเหรอ
โอ้โหมาแล้วยิ้มมาแต่ไกลเลย
มาแล้ว
<laughs> หนีเข้ามาเร็วอ้าวมาเร็ว
มาดูซิว่ามันจะตามเราเข้าบ้านได้เปล่าเฮ้ย
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้พี่เคน
ใหญ่ได้จริงก็เข้ามาดีบือ
เพราะว่าหัวมันติดเรือของเรา
อะไรเลนละเลนละเลนได้จริงก็เข้ามาดี
แต่ เข้ามาเด็เข้ามาเด็
<laughs> เฮ้ยมันดูดีมันติดหลังเรือเข้าไม่ได้ด้วยว้าว
ดูสิมันพยายามจะต่อตัวกันขึ้นมาด้วยแหละเราต้องรีบปิดชั้นที่2แล้วล่ะทำเป็นสีอ่อนๆแล้วกัน
เฮ้ยไม่ครับ เฮ้ยคุณยาย granny มาเอ้า
คุณยาย granny มา
คุณยายอยากขึ้นเรือด้วยอ่ะ
ไปเยี่ยมคุณยายหน่อยดิคุณยาย granny Where are you โอ้ยถือไม้เบสบอลมาด้วยไอ้คุณยายวันนี้คุณยายกันนี่เข้าบ้านเราไม่ได้หรอกนะเพราะว่าบ้านเราเป็นเรือนะ
แม่คุณยาย slow life
ยายตามไม่ทันหรอก
เดินถอยหลังยังทันนะบอกเลย
<laughs> แน่จริงก็มาให้ทันดิคุณยายไปนู่นละ <laughs> คุณยายบอกนี่ไม่ใช่เป้าหมายแล้วก็เราเลือกวัสดุที่เป็นบันไดดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเราจะอยู่บนชั้นด่านฟ้าตรงนี้นะ
วิมีข้างบนด้วยเหรอ
มีข้างบนดีก็จะเป็นบนเรือนะเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ข้างบนตรงนี้นี่แหละดูดิคุณยาย granny อ่ะโอ้โหมาลุมมาตุ้มเลยใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยคุณยาย <laughs> คุณยายติดเกาะ
พยายามจะต่อตัวขึ้นมาใหญ่เลย
คุณยายอยากขึ้นเรือเอ้ยมากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้ว
คุณยายต้องไปแบบฝึกกระโดดให้สูงกันนะ
เฮ้ยแต่วิธีนี้นะดูดีเหมือนกันนะเนี่ยพวก monster ขึ้นมาไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ขึ้นมาไม่ได้อ่ะแต่ว่าถ้าเจอน้ำท่วมอาจจะแบบว่าตุยเย่ได้นะ
โอ้ไม่เตรียมห่วงยางด่วน
อันนี้ทำเป็นกระจก <laughs> ไม่ทันแล้วเพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่ชั้นนี้เพราะว่าถ้าเรือเนี่ยมันสูงกว่านี้มันก็จะไม่สวยใช่ไหมเราก็ต้องทำเรือแบบว่าแค่2ชั้นก็พอเนาะตกแต่งอีกนิดหน่อยจะได้ดูเหมือนกับว่าเป็นห้องบังคับเรือนะนี่เราปิดด้วยสีขาวอีกทีแล้วกัน ตรงนี้ก็จะมีกระจกหน่อยเป็นห้องส่วนตัวนะแล้วบริเวณตรงกลางในห้องนี้ก็จะเป็นที่ที่ว่าสำหรับเราพักอยู่อาศัยกันเนาะ เราต้องใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะพี่เคนโดยเฉพาะประตูเนี่ยเราใส่เป็นประตูเดี่ยวกันแล้วกันนะไว้ตรงนี้ เป็นไงโอเคเปล่า
ว้าวโอเคเลย
แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เลยปล่องควันมีปล่องควันแล้วก็ต้องมีเสากระโดงเรือใช่ไหม
เอาเฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้ไปเคนอยู่บนนั้นน่ะ
ให้พี่เคนอยู่บนนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยว
ไปสังเกตการให้เขาด้วยเขาใส่ธงให้กระดาษธงสีฟ้าแล้วกันเนาะ
<laughs> ข้างล่างน่าอยู่จะตายไปจะให้พี่เคนขึ้นไปทำไมเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวสิพี่เคนพี่เคนต้องขึ้นไปสังเกตการให้เขาเพราะว่าพี่เคนเป็นคนบังคับเรือนะเป็นกัปตันไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่ โอ้โหไม่น่ารอดนะ
<laughs> เอาธงใหญ่แค่นี้ก็แล้วกันเนาะนี่ดูด้านข้างของเราสิเราจะวาดเป็นห่วงยางดีมาก ห่วงยางสีแดงก็จะดีนะแล้วก็เติมสีฟ้านิดหน่อยเป็นลายห่วงยางกะลาสีเลยนะ
<laughs> เอาไว้บังหัวพวก monster เวลามันจะกระโดดขึ้นมาก็ได้ด้วยเนาะ
อ๋อมันก็น่าจะพอได้นะพี่เคนน่าจะใช้ได้ผลอยู่นะนี่ต้องรีบแต่งแล้วมันแบบมาอีกแล้ว impostor สีเหลืองเหรอ
เอ้ยฆาตกรมา
<laughs>
มากันใหญ่เลยแต่ขึ้นไม่ได้ละสิ <laughs> ฮ่า
ตัวมันเตี้ยมันขึ้นไม่ได้หรอกนะ
ว้าวดีจุงเบยดูสิต่อให้เราไม่สร้างสูงแต่พวกนี้มันก็ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเขาขึ้นไม่ได้หรอกตรงนี้เราวางพื้นสูงอีกระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเราจะวางเป็นสระว่ายน้ำอะนะแล้วก็เดี๋ยวจะวางพวกเฟอร์นิเจอร์ไว้ข้างหลังด้วยแหละตรงนี้ก็เอาไม้ออกแล้วกันเนาะเอาเป็นบันไดดีกว่านะเนี่ยคล้ายๆกับสระว่ายน้ำส่วนตัวเนาะเป็นสระเด็กนะ
โอ้ว้าวแปลว่าวันนี้เราจะมีสาวๆในชุดบิกินี่ว่ายน้ำมาโชว์ใช่เปล่า
มีคุณยาย granny ไง
ว้า
มาไปแล้วรอบนึงไม่เห็นเหรอ
โอ้ไม่ตาบอดแน่เลย
เป็นสาวเหลือน้อยไง <laughs> สวไง
เหลือน้อยจริงด้วย
โอเคใส่น้ำมาเรียบร้อย
ชื่นใจ
แค่นี้ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวไว้ในบ้านแล้วแหละแล้วก็ ภายในบ้านนะคะเราก็จะวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยเนาะเราจะเน้นโต๊ะไว้ก่อนนะโต๊ะเยอะหน่อยเพราะว่าจะวางของนะเป็นโซนที่ไว้สำหรับทำงานเล่นเกมหรือว่าทำอาหารแล้วก็เป็นโซนห้องนอนด้วยเนาะตรงนี้เราก็จะวางโน้ตบุ๊กไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะวางเป็นเตียงนอนนะเป็นเตียงคู่ไปเลยละกัน
เตียงคู่นี่ของพี่เคนคนเดียวนะเอามันนอนข้างล่างโน่น
ก็บอกแล้วให้พี่เคนไปนอนบนเสากระโดงเรือ
เดี๋ยวจองกันจองแล้วนั่งแล้ว
<laughs> วางตู้กันวางตู้แล้วก็มีทีวีดีกว่าเนาะทีวีไว้ตรงนี้โอเคเหมาะเหม่งละ
อุ้ยดูสิเวลานอนเตียงก็ดูทีวีได้ด้วย
เฮ้ยมีเตาเผาไว้ดีเปล่าไว้สำหรับทำอาหารกันไง
ไว้ตรงไหนอะมันแน่นแล้วนะ
ไว้ตรงนี้นี่แหละมุมห้องแล้วก็มีตู้เย็นด้วย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวทีวีพี่เคนพังพอดีเดี๋ยว
เอาไปไว้ใกล้กันเฉย
<laughs> พังแน่เลย
แล้วก็มีเตาปิ้งขนมปังนี่แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์
นี่บอกแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่
นี่แซนด์วิชแล้วก็ โกโก้ร้อน
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
ขนมเค้กของพี่เคนแล้วก็ทาโก้ของเขานอกจากนั้นเนี่ยเราจะตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้นิดหน่อยเนาะเอาล่ะตกแต่งเสร็จแล้วล่ะกินได้แล้ว
โอ้โหว้าวอุ้ยสดๆจากเตา อร่อยไหมแบ็กกี้
เฮ้ยพี่เคนมันค้างคืนมาอาทิตย์นึงแล้วนะ
โอ้ไม่ <laughs> ขอห้องส้วมด่วน
<laughs> อันนี้ระวังโซฟาขนาดใหญ่นะคะแบบยาวนะคะไว้ข้างหน้าเนาะไว้สำหรับให้พวกเราเนี่ยมาว่ายน้ำเล่นนะคะแล้วก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะมีทีวีไว้หน่อยก็จะดีนะแก้เบื่อเนาะอ่ะเราก็จะวางทีวีไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็จะมีโคมไฟแล้วกันเนาะไว้ประดับประดานะให้มันสว่างสว่างเข้าไว้นะ
อุ้ยโคมไฟสวย
เวลากลางคืนเนี่ยเราก็มาแช่น้ำว่ายน้ำได้นะแล้วก็ในบ้านเนี่ยระวังโคมไฟไว้เพิ่มเติมไว้บนหัวนอนนิดนึงนะเอาล่ะตอนนี้ก็ตกแต่งบ้านเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอของกินตรงนี้ด้วยดิ
เอาของกินอีกเหรอในบ้านมันยังมีไม่เยอะพี่เคนเดี๋ยวเขาวางคบเพลิงไว้ก่อน
ก็อยากว่ายน้ำไปกินไปนี่นะ
เราจะวางอาหารไว้แถวๆนี้เนาะนี่พิซซ่าแล้วก็น้ำโคลาหรือว่าจะเป็นสมูทตี้ช็อกโกแลตแล้วก็พาย
และตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จแล้วยาฮู
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนะ <laughs> เราติดเกาะด้วย
เอ้ยอ้อม ติดเกาะกันติดเกาะกันแล้ว
ทำท่าติดเกาะกันแล้ว <laughs>
impostor มาอีกแล้ว และชีวิตของเราปลอดภัยขอบคุณบ้านเรือ
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็สร้างบ้านเรือไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Roblox กันไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย